สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่พระธาตุดอยกองมู เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่ฮ่องสอนครับ พระธาตุก็จะมีสององค์นะครับ องค์เล็กกับองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่นี้ได้สร้างขึ้นโดยคหบดีชาวแม่ฮ่องสอน ชื่อว่าจองตองสู่ ส่วนเจดีย์องค์เล็กสร้างโดยเจ้าเมืองคนแรกของแม่ฮ่องสอนคือพระยาสิงหนาถราชา เรามาเดินรอบพระธาตุกันสามรอบ แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ยังพระประจำวันเกิดของเราครับ จากวัดพระธาตุดอยกองมู เรามองลงไปทางทิศตะวันออก เราก็จะมองเห็นเมืองแม่ฮ่องสอน และสนามบินอยู่เบื้องล่างครับ บางวันอาจจะมีหมอกปกคลุมทั่วทั้งเมือง ก็จะมองเห็นลางๆนะครับหากวันไหนท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เราก็จะมองเห็นเมืองแม่ฮ่องสอนและสนามบินอย่างชัดเจนนะครับ หนองน้ำที่มองเห็นอยู่เบื้องล่างนั่นคือหนองจองคำครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนา พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ